สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมา ตอบคำถามที่หลาย ๆ ท่านถามกันนะครับ เกี่ยวกับตัว AirPods สอง นะครับที่เมื่อวานผมลงขายนะครับ เนื่องด้วยมันราคาถูกนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ท่านก็ยังไม่เข้าใจนะครับ คืออย่างแรกเลยนะครับ ที่หลายท่านถามว่าทำไมมันถึงถูกนะครับ ตัว AirPods สอง รอบนี้ที่มันมานะครับ มันมาจากของแถมกับคนที่ซื้อ iPad ราคานักศึกษานะครับ แล้วเขาก็ ผมเข้าใจว่าบางคนอาจจะมีอยู่แล้ว หรือบางคนอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ เขาก็เลย รวมๆแล้วก็มาขายนะครับนะอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับทำไมมันถึงถูกนะครับ ข้อที่สองนะครับ มันเป็นของใหม่หรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับผมให้ดูเลยนะครับ ให้ดูทีละด้านเลยนะ ด้านหน้านะครับซีลพลาสติกยังอยู่นะยังเงาๆอยู่นะครับ ด้านข้างนะครับซีลพลาสติกก็ยังอยู่นะครับ ข้างบน ข้างๆนะครับ ส่วนข้างล่างเดี๋ยวขอปิด serial นิดนึงนะครับ ด้านด้านล่างนะครับซีลอ่าซีลพลาสติกก็ยังอยู่นะครับ ด้านหลังนะครับ ป้ายราคาที่ Apple Store ขายก็ยังอยู่นะครับ ไม่เคยผ่านการกรีดนะ นะครับ ยืนยันได้เลยว่า ของใหม่แน่นอน นี่มันเป็นอย่างนี้ทุกกล่องนะครับ มีป้ายราคาของที่ติดใน Apple Store นะครับคำถามถัดมานะครับว่าทำไมประกันมันถึงเริ่มเดินแล้ว ประกันทำไมถึงไม่เต็มปี ทั้งทั้งที่ยังไม่เปิดกล่องใช้นะครับ ก็คือ อย่างแรกเลยนะ โดยปกติเราซื้อของใน Apple Store นะครับ โดยเฉพาะพวกหูฟัง AirPods ที่ไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยยิงตัว serial ออกจากระบบนะครับ ประกันมันก็จะเริ่มเดินเลย เพราะว่าตัว AirPods เนี่ยมันไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ โดยปกติถ้าเราซื้อจากร้านข้างนอกหรือซื้อจากที่อื่นที่มันไม่ได้ยิงผ่านระบบเนี่ย ตัวประกันเราก็ต้องไปนั่งลงทะเบียนเองนะครับ นะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ อันเนี้ยมันยิงมาจากในศูนย์นะครับ ประกันมันจะเริ่มเดินเลยนะครับ ประกันที่ตอนนี้ผมไล่เช็คเนี่ยส่วนมากจะเริ่มเดินประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์โดยประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ก็ยืนยันว่าเป็นเครื่องใหม่จริง ๆ นะครับ อันนี้ก็มาถ่ายให้ดูเลยนะครับ ทุกกล่องยังมีป้ายราคาของ Apple Store ยังอยู่ ตัวนี้นะครับ ประกันมันจะอยู่ประมาณ สิบเอ็ด เดือนกว่าๆใช่ไหมครับ แล้วมันก็ต้องแลกกับด้วยที่ราคามันถูกลงมานะครับ แล้วก็ มันยังอยู่ในช่วงระยะเวลาที่เราสามารถซื้อ Apple Care Plus ได้นะครับ Apple Care Plus เนี่ย เราจ่ายเงินเพิ่ม พันสองร้อย เนี่ย เราจะได้ประกันจาก หนึ่ง ปีเป็น สอง ปี แล้วมันก็มีประกันเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุด้วยนะครับ อย่ายกตัวอย่างง่ายๆเลยที่ผมพูดประจำก็คือ สมมุติว่าในกรณีที่คุณใช้ AirPods นะครับ คุณหยิบออกหยิบออกจากกระเป๋า แล้วคุณทำตกถนนไป แล้วทำตกไปนี่คือทั้งกล่องทั้งหูฟัง แล้วโดนปรากฏว่าโดนรถเหยียบ บี้แบนแตกอ่ะ เสียทั้งอัน แตกถ้าคุณมี Apple Care Plus คุณเสียแค่ หนึ่งพัน บาท คุณเคลมได้ทั้งหูฟังสองข้างและตัวกล่องชาร์จใหม่ทั้งอันเลยนะ ได้ทั้งชุดเลยนะ แค่พันเดียวนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่คุณไม่มี Apple Care Plus เนี่ย คุณต้องเสียเงินแล้วแน่ๆเลย อ่ะ หูฟังข้างละ สองพัน กว่าบาท ตัวกล่องอีก สองพัน รวมๆเป็น หกพัน นะ คือ ที่ผมเชียร์และสนับสนุนให้ทุกคนซื้อ Apple Care Plus สำหรับคนที่ใช้ AirPods นะ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยคือหนึ่งเนี่ยเราใช้เกินปีอยู่แล้วแน่นอนนะครับ แล้ว AirPods เนี่ย เราเป็นเป็นเป็นของที่เราใช้ทุกวันนะครับ และด้วยด้วยตัวแบตเตอรี่ข้างในมันเยอะ เราใช้ทั้งวันแบบใช้แบบเรื่อยๆ มันก็มีการชาร์จเยอะนะครับ ตัวแบตเตอรี่ก็มีโอกาสเสื่อมเร็วนะครับนั้นคือ ถ้ามันภายใน หนึ่ง ปีอ่ะยังไงเราก็ได้มีโอกาสเคลมแบตได้หนึ่งครั้ง แต่ถ้าเกิดใช้เกิน หนึ่ง ปี ก็ยิ่งมีโอกาสได้เคลมแบตอีกนะครับ อย่างของพ่อผมเนี่ยเคลมไปหลายครั้งมาก เคลมจนคุ้มเลยนะครับ ก็เป็นว่าคลิปนี้มาอธิบายให้เข้าใจกันเพียงเท่านี้นะนะครับ แล้วก็ ใครอยากได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะ คิว อาร์ Code ไว้ในคลิปนะครับ ก็สแกนกันแล้วก็เข้ามาสั่งซื้อกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ